ค่ะ ตารางงานยังไม่มาใช่ไหม ตารางงานยังไม่มา ไอ้ไปแล้วเหรอคะ ตื่นเต้นจัง ถึงกับอ้วกเลยเหรอ แสดงว่างานเยอะ
งานคนอื่น
สาธุ
งานเขา
งาน
งานคนอื่น
นั่นแหละดีหมดแหละบริษัทเรา
ว่าดูแล้วตกใจ
ไม่กล้าดูอ่ะ
หาชื่อเน็ตไม่เจอ
พูดไม่ดีเลยพี่ฟ้า
อยู่ในใจพี่ไงหาไม่เจอ
เกี่ยวมั่ว
เน่า นิกเป็นไร
ฝารูปไม่ออกเลยเออฟ้าวางเย็นไง
ฟ้าไม่น่าพูดเลย
ซ้อมลีลาดแล้วจ้า
เย้ เย้เย้เย้
เริ่มซ้อมแล้วเหรอ
จัดนี้แหละ
วันอะไรบ้างอะ
วันจันทร์เลย สะเทือนใจ
What time
เปิดมาวันจันทร์
What time
ซ้อมสมาคมเหรอ
บ่ายอะดีไม่ใช่ป่ะ
ซ้อมที่สมาคมปะ
ที่เดิมมาแหละ
รอตลุก
ไม่อยากให้ซ้อมที่เดิมอะ
ก็ที่เดิมแหละ
ปกติก็เห็นรอสรุปตลอดเลย
ไม่แต่ปกติ
ไอ้ทุกทีมาเขียนไอ้นี่เลยสมาคมลีลาศ
เลยเนาะ เปลี่ยนมาซ้อมหัวหมากได้ไหม
เออเขียนมาซ้อม
หัว
indoor ด้วย
ซ้อมที่ออฟฟิศทูสรุป
อังคารก็ซ้อมค่ะ
คืออาทิตย์นี้ซ้อมใช่ไหม
ทำไมมันมีไฟขึ้นแล้วอ่ะงงวะ
ซ้อมที่ทรูก็ได้เออ
ไม่เคยขึ้นอ่ะ
อันนี้ขอบคุณค่ะ วันพุธจัดมอเมาส์ ใช่
เอาไม่รหัสดูคนนี้ก่อน
ใช่ เขียนในตารางงานด้วยนะ
ตารางงานเขียนไหม
รถติดอ่ะดูพอดี
อ้าวอาทิตย์หน้านี้แล้วเหรอ
อะไรวะ
วันแม่
7
ไป
วันที่7
อุ้ย
อันนี้งาน Charity T-shirt อ่ะของ Seventeen นะคะ ไปร่วมงานที่เทอร์มินอล
เทอร์มินอล
เทอร์มินอล
ลานลอนดอนชั้น 2
ด้านอ่ะ
กี่โมงเริ่มดึก
โอ้ยก๊อกเลยกระดูก
ช่วงเย็นเหรอลูก
ดึก
6 โมงถึงทุ่มค่ะ
โอ้
ไปแล้วนี่ลุง
ไปเยอะๆนะห้ามแพ้นะงานนี้ฮอร์โมนเยอะมาก
อ่ามันก็ติ่งฮอร์โมน
เออก็ยังดีที่คนก่อนไม่ไปอ่ะ ไปเถอะไปเยอะๆไปติ่งใครก็ไปเถอะ
เก้าไงเก้าไปป่ะ เก้าไปก็มีปลาทอง
เฮ้ยก็
วันที่ 8
ดูฝากไว้ให้กายเธอต่อได้เลยดิ
วันที่
27
พอ
8
อ่ะ
คนละค่าย
อ๋อ
นี่ชู
โปรโมทเสื้อโครงการ Mom and Me ดูแลตัวเอง
แม่สุภาพและเนส
พันเสื้อมีเสื้อยืดให้ รอสรุปค่ะ
มัมแอนมีวันที่8
เนอะ มัมแอนมี มัมมันคน
แล้วก็วันที่ 9งานเมื่อกี้ใบเนมนะ
เสื้อ ทั้งหมดอ่ะเหรอ
เนได้บอกชื่อไหม
ไม่บอก
ไม่
เอาใหม่นะ
ไม่ได้บอกตั้งแต่ชื่อ
ตั้งแต่เทอร์มินอลใช่ไหม
เทอร์มินอล
ใช่ก่อน
แล้วซ้อมลีลาคู่ปะ
คู่
ซ้อมคนเดียว
บอกกันแล้วกัน
เออ
เทอร์มินอลคู่งานวันที่8คู่ วันที่9ก็คู่ไปร่วมงานรวมพลลูกกตัญญู
เอ้ย
แห่งชาติ
เออ
ครั้งที่7
เออ
ที่ไหน
ที่ไหน
ร้องเพลง ไปอยุธยาอีกแล้ว
ร้องเพลงอ๋อ
อยุธยาซิตี้พาร์ค
ที่เดียวที่เดิม
อ้าวสรุปวันที่9นะไม่ใช่วันที่8นะที่งานต่างจังหวัดกับที่ก้องบอกผิดวันที่ 9ร้องเพลงโชว์บ่าย
ดีแล้ว
3ถึงบ่าย 3:30กลับเลยเหรอ
ไปเลยเหรอไม่กลับกรุงเทพ
ร้องเพลงเดียวแล้วกลับเลยไง
เออคืออะไรเดี๋ยวนะ
ก็โชว์ตอนสาม
อ๋อ ไป10 โมงไปถึงนั้น10 โมงร้องเพลง
มีรับเช็คหน้างานนะ
เออรับเช็คนั่งงาน
อะไร
ให้เช็คกับ AR
อะไรไม่เข้าใจ
ตารางงานไง
แล้วก็ วันอาทิตย์เนทไปรายการอร่อยเหยียบเบรก
อ๋อ
เนทที่ไหน
ไม่รู้รอสรุป
เราสรุปก็ถ่ายตามร้านอาหาร
จำไม่ได้อีก
จำได้หรอมั้ง
มั้ง
จบถ่ายรูปกัน
โอ้อยู่นั่นนะ เอาเนสสวัสดีครับอ๋อจัดรายการใช่ไหม
ใช่
โอ้ยยังไม่มาอีกเหรอ
ไปไหนกลับเหรอ
กลับใช่
หนูหาสีน้ำเงินอยู่เนี่ย
อ้าวยังไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวหาต่อไปก่อน
โอเค งานวันไหนเนส
จ๋า
งานวันไหน
อาทิตย์นี้แล้วค่ะ
โอ้
สุทธิศักดิ์
มีพรุ่งนี้อีกวันนึงเองอ่ะ
พรุ่งนี้ถ่ายละครนะดิ
งานเข้า
งานเข้าจริงๆ
ทุกวันเลยสิ
เห็นไหมงานเยอะสาธุ สมพรเหรอ พ่อกลับมาเหรอ
จันทร์พุธพฤหัสศุกร์เสาร์
รถไม่ติดเท่าไหร่หรอก
เท่าไหร่เลยนะ
อาทิตย์ อืม
หนูมา ไม่ติดเท่าเมื่อวาน ใช่
ถึงแล้วอยู่
เอาไว้